โยกทำกลางหน่อยโอเคเก่งมาก
เออ ค่ะประเด็นที่เกิดขึ้นค่ะโยค่ะ
อยากอธิบายอะไรก่อนไหม
อยากอธิบายยังไงบ้างเราก็น่าจะทราบข่าวแล้วใช่ไหมคะ
โอเคค่ะก็ จะพูดแล้วนะ <laughs> ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวที่เกิดขึ้นระหว่างสองคนเพราะฉะนั้นเนี่ยโยค่อนข้างที่จะให้เกียรติแล้วก็เคารพในสิทธิตรงนี้เพราะฉะนั้นอาจจะมีคำถามอะไรที่มันอาจจะไม่ได้ตอบได้ทั้งหมดภายในตรงนี้นะตรงนี้ก็อยากจะให้พี่ๆทุกคนเข้าใจในตรงนี้ด้วยอันไหนที่สะดวกพอจะตอบได้เนี่ยโยก็พยายามจะตอบเพราะเข้าใจแหละว่าทุกคนก็อยากจะรู้แต่ก็อยากจะบอกอีกทีว่ามันเป็นเรื่องของแบบคนสองคนเรื่องส่วนตัวจริงๆ
ได้เลยค่ะ
อ่ะอย่างเรื่องที่โยบอกว่าตอบได้แน่นอนเคลียร์ได้แน่นอนคือเรื่องอะไรอะคะที่สามารถบอกได้ในตอนนี้
บอกได้อะไรตอนนี้เหรออืมเรื่องอะไรดีอ่าเอาเป็นว่า ก็ ตลอดเวลาเออสิบกว่าปีที่คบกันมาเนี่ย อ่าโยเพิ่งจะเข้ามาจัดการเรื่องเรื่องบัญชีให้พี่พีเคเนี่ยแค่สองปีแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่เคยยุ่งหรือไม่เคย ยุ่งเกี่ยวอะไรเลยเพิ่งเพิ่งเพิ่งมาจัดการธุระบริหารให้เนี่ยแค่แค่สองปีให้หลังโยรู้สึกว่าเราคบกันมาสิบกว่าปีเนี่ยน่าจะ รู้จักนิสัยกันดี รู้จักตัวตนกันดีพอประมาณหนึ่งและส่วนตัวโยเนี่ยโยก็ รู้จักตัวเองดีแน่นอนรู้ว่าตัวเองเป็นคนแบบไหนรู้ว่าตัวเองทำอะไรและไม่ทำอะไรแน่นอน ก็อันนี้คือสิ่งที่โยบอกได้
อันนั้นที่พีเคให้เราเข้ามาดูแลหรือว่าเราแบบว่าเออเสนออาสาเข้าไปดูให้
อาสา
เป็นการตกลงกันสองคน
อืมจะพูดว่าไงดี เรื่องชีวิตคู่อะค่ะมันเป็นการตัดสินใจคิดทำร่วมกันมาในทุก step ไม่ได้มีอะไรที่เป็นการตัดสินใจที่ ยึดพื้นฐานของคนใดคนหนึ่งอยู่แล้วเป็นการตัดสินใจร่วมกัน
อย่างนี้พี่ถามแบบกว้างๆเนาะถ้าสมมติอันนี้สมมตินะถ้ามีการฟ้องร้อง ตอนนั้นเขาฟ้องเราเราเตรียม
อืมโยเชื่อว่า ถ้าพี่พีเคมีข้อสงสัยอะไรเนี่ย ก็สามารถ ถามกันได้โยยินดีแล้วก็พร้อมมากๆที่จะไขข้อสงสัยของพี่พีเคนั้นๆ
อย่างที่คนนั้นบอกว่าสิบล้านที่หายไปมันถูกโอนเข้าบัญชีส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยอยากจะชี้แจงอะไรตรงนี้ไหม
เรา คือณตอนนี้โยไม่ขอพูดเรื่องที่บุคคลที่สามพาดพิงละกันโยว่ามันอาจจะไม่เหมาะสมไม่สะดวกที่จะพูดณตรงนี้ในพื้นที่สาธารณะแต่อย่างที่โยบอกย้ำว่าเรื่องทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นเรื่องณตอนนู้นเนาะมันเป็นเรื่องภายในครอบครัวมันเป็นเรื่องของคนสองคน ที่ใช้ชีวิตร่วมกันคิดกระทำด้วยกันเพราะฉะนั้นก็ อย่างที่บอกค่ะถ้าพี่พีเคสงสัยอะไรเนี่ยยินดีมากๆที่จะไขข้อสงสัยนั้นให้พี่พีเค
จริงๆการใช้เงิน
อย่างเบื้องต้นตอนนี้คือ พี่ออยฟัง
จริงๆทุกทุกครั้งของการใช้เงินหรือโอนเงินนะคะพีเครับทราบไหมว่ามีการอะไรยังไงเกิดขึ้น
อย่างที่บอกเลยก็ใช้ชีวิตร่วมกันอยู่บ้านเดียวกัน เป็นการคิดและ ตัดสินใจร่วมกันในฐานะของตอนนั้นก็เรียกว่าผัวเมียเนาะ
อ่า
ค่ะ
ถือว่าเป็นเป็นครอบครัวที่เป็นผัวเมียที่ใช้เงินกระเป๋าเดียวกันไหมคะใช้ใช้คำนี้ได้ไหม
เรียกว่าโยบริหารจัดการให้เขาละกันค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ อย่างที่บอกว่า รับทราบเป็นเรื่องของ การจัดการของทั้งสองคนในการคิดและทำร่วมกัน
ตกใจไหมคะตอนที่เขาบอกว่าเออเนี่ยเราโดนพาดพิงว่าไปทำการถ่ายเงินอะไรออกมาอะไรอย่างเงี้ยเออ
คือใช่ความค่อนข้างแรงอ่ะขออนุญาตนะโยแบบมันมีการใช้คำว่ายักยอกอ่ะซึ่งมันสร้างความเสียหายให้เราเยอะเหมือน
ยักยอกอะไรอย่างงี้เลย
อืมก็
กัน
เอาจริงๆก็ตกใจแต่ว่าขอนะตอนนี้ขอไม่แสดงความคิดเห็นใดๆที่เกี่ยวกับที่บุคคลที่สามพาดพิงละกันขอให้ไม่เป็นเรื่องของ โยกับพี่พีเคในรายละเอียดตรงนี้มากกว่า
ช่วงช่วงที่คบกันอะค่ะมันมีปัญหาเรื่องเงินไหมว่าเอ้ยเงินเขาขาดสภาพคล่องหรือเงินคุณหายไปน้อยลงหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนตอนนี้เขาบอกว่าเขาไม่มีเงินเลยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างที่โยบอกเมื่อกี้ว่าคบกันมาก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้สิบกว่าปีไม่เคยยุ่งไม่เคย ไม่เคยยุ่งเลยไม่เคยจัดการอะไรเลยเพิ่งจะมา ได้มีโอกาสจัดการสองปีล่าสุด
ครับอย่างอย่างตอนนี้เราเครียดไหมครับเพราะว่าคนเขาเต็มเลยว่าแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเครียดไหม
เอาจริงๆก็ปฏิเสธไม่ได้ที่จะบอกว่าเครียดแต่อย่างที่โยบอกเมื่อกี้ว่า โยว่าโยรู้จักตัวเองดีว่า เราทำอะไรหรือไม่ทำอะไร
โยเตรียมจะดำเนินการปกป้องตัวเองยังไงบ้าง
อ่าโอเคค่ะถ้ามันถึงมันถึงที่สุดแล้วถ้ามันต้อง แน่นอนถ้าเราต้องปกป้องตัวเองเราต้องปกป้องแต่อย่างที่บอกว่า
อยากคุยก่อน
มันเป็นเรื่อง ของคนที่เคยเรียกว่าเป็นผัวเมียมันเรื่องส่วนตัวโยเคารพสิทธิ์ในความเป็นส่วนตัวเคารพตรงนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าพี่พีเคมีข้อสงสัยอะไร โยยินดีพร้อมมากๆที่จะ
ทางนู้นมีมี
ที่จะไขข้อสงสัยของเรา
ทางนู้นบอกว่าเคยติดต่อมาให้เราเข้าไปเคลียร์อะไรเงี้ยแต่เราไม่ไปอันนี้จริงไหมคะ ส่งทนายไปอะไรเงี้ยทนายคนไปอะไรเงี้ย
อืม โยว่าขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดตรงนี้ดีกว่า เนาะ
แต่ว่าก็ต้อง คือในอีกมุมหนึ่งค่ะบุคคลที่สามผู้หญิงคนนั้นอ่ะก็โดนทัวร์ลงเยอะเหมือนกัน ในในการที่เข้ามาเป็น ให้มาแฉเรื่องเนี้ยเออ
เออบอกไปยุ่งอะไรกับเรื่องของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อะไรเงี้ยตรงนี้เรามีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ก็อย่างที่บอกว่า
คนที่สามตอบไม่ได้
<laughs> อย่างที่โยบอกอะว่าขอขอไม่พูดถึงเรื่องบุคคลที่สามละกันก็ ทั้งหมดทั้งมวลตั้งแต่ต้นนะมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างคนสองคนนะคะ
แล้วตอนที่เรา
ก็อยากจะให้ เคารพสิทธิในตรงนี้ด้วยสำหรับโยโยให้เกียรติแล้วก็เคารพสิทธิ ทั้งคนอื่นแล้วก็ตัวเอง
อย่างอย่างที่ก่อนหน้าที่บอกว่าตอนที่หย่านะคะมันมีข้อตกลงว่าเขาจะต้องมันยังต้องดูแลโยอยู่เขาได้ทำตามคำพูดที่เขาพูดไหม
ขอตอบแบบนี้ว่าในเรื่องข้อตกลงอะค่ะมีมีอยู่จริงเป็นข้อตกลงที่เราทั้งสองคนเห็นชอบร่วมกันแล้ววันนั้นที่ไปหย่ามีเซ็นเอกสารก็ตามคำพูดที่พี่เพได้ให้ไว้ในรายการแบบนั้นเลยเขาก็ เต็มใจยินดีแล้วก็อย่างที่แน่นอนก็เป็นการตกลงที่เราทั้งสองคนเห็นร่วมกัน
แล้วเราได้รับได้รับตามที่เขาให้ให้ให้คำสัญญาไว้ไหมคะวันนี้
คือกรณี สัญญา
อืมยังไม่ให้รายละเอียดได้ไหมคะ
แต่เรื่อง
ไม่ให้รายละเอียดเพราะว่ารายละเอียดมันก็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 มีอย่างที่บอก
อืม
อาจจะพูดวันนี้อาจจะพูดคำนี้หลายรอบก็คือโยก็ค่อนข้างเคารพในส่วนนี้มันไม่ใช่เป็นข้อมูลของโยเป็นคนเดียวถ้าโยจะพูดอะไรออกไปอ่ะมันโยรู้สึกว่ามันก็น่าจะเป็นการตกลงร่วมกันว่า เราพูดเรื่องนี้ได้หรือไม่ได้
เหมือนมันมีคนบอกว่าเหมือนโยมันยังไม่ได้ค่าสิ่งที่เขาเขาบอกว่าเขาจะให้เราเลยทุกวันนี้ต้องออกไปอยู่บ้านเพื่อนอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ที่สามารถให้ข้อมูลได้ก็เคยออกไปอยู่ที่บ้านเพื่อนที่พีเคจริงแต่ว่าคนนั้นจะเป็นใครหรืออะไรเนี่ยขออนุญาตไม่พูดเพราะโยไม่รู้ว่าเขายินดีที่จะ ให้พูดถึงไหมถ้าเขาพร้อมหรือว่ายินดีอยากให้พูดถึงเนี่ยโยว่าเขาก็คงพูดเองแต่ว่าที่โยสามารถพูดได้ก็คือเคยออกไปอยู่บ้านเพื่อนพีเคจริงแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
เรื่องที่ทนายเดชาค่ะเขาโพสต์ว่าแบบมีดาราคนนึงมาปรึกษา ว่าแบบว่าเคยเซ็นจะยก อะไรนะจะให้ค่าเลี้ยงดู
อ่ามีการมีมีอาการ
แต่ว่าเมา
ภรรยาเออเซ็นให้ตอนเมาอะไรอย่างเงี้ยจะให้ค่าเลี้ยงดูเดือนละแสนแต่ตอนนั้นคืออยากยกเลิกแล้วไม่
มึนเมา
ไม่อยากจะแบบให้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่อยากให้แล้ว
คนก็โยงว่าเป็นเราอะไรอย่างเงี้ย
อัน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 นี้โยไม่ทราบในรายละเอียดนะคะแต่ถ้าถามในเรื่องที่โยสามารถให้ข้อมูลได้ก็อย่างที่โยพูดเมื่อกี้ว่าณวันนั้นที่มีการเซ็นหย่ามีการตกลงยินยอมพร้อมใจเต็มใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายหลังจากหย่าก็ไปออกรายการคุยแซ่บตามที่โยพูดแบบนั้นเลยว่า โยกับโยจบกับพี่พีเคด้วยดีนะเรายังอยากยังสามารถเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันได้โยยังมีความปรารถนาที่ดีให้เขาไม่เคยคิดที่จะทำร้ายเขาแล้วในส่วนที่อะไรที่เขาได้พูดออกไปอ่ะมันก็เป็นตามที่เขาพูดในรายการเลย
รู้สึกไงบ้างที่เหมือนเรื่องเราเหมือนมันจะจบลงไปแล้วอะแต่มันก็มีเรื่องนี้ขึ้นมาอีก
ก็ <laughs> รู้สึกยังไงล่ะคะก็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 อย่างที่บอกเมื่อกี้ยอมยอมก็ก็ยอมรับว่ามีเรื่องให้กลับมากวนใจเครียดบ้างแต่ว่า เอาจริงๆก็อยาก move on อยากดำเนินอยากก้าวอยากก้าวไปข้างหน้าอยากก้าวต่อไปอยากเริ่มอยากได้ทำในสิ่งที่ตัวเองทำอย่างเช่นธุรกิจก็เป็นสิ่งที่ตัวเองอยากทำก็เอาจริงๆก็อยากให้มัน จบลงแล้วก็ move on ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตของเขาโยก็หวังว่า พี่พีเคก็จะได้เจอความสุขใน ความสุขในตัวเองอยากให้พี่พีเขาค้นค้นหาตรงนั้นเจออยากให้พี่พีเคได้เขาได้มี ชีวิตในแบบที่เขาต้องการก็ก็ยังยืนยันคำเดิมก็
จะมี
ยังมีความปรารถนาดีให้เขาแม้ว่าจะใน step ที่ step ออกมาก็ตาม
จะมีการนัดคุยกันในในอนาคตอันใกล้ยังไงไหมคะ
เพื่อหาทางออก
ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวแจ้งให้ทราบน่าจะได้ทราบกันอย่างนี้ดีกว่าถ้ามีอะไรเพิ่มเติมน่าจะได้ทราบกันแต่โยว่าณตอนนี้โยสามารถตอบได้ในรายละเอียดประมาณนี้
แต่แต่
เราอยากให้พี่ นิดเลี่ยนอ่ะพูดตรงเขาหยุดโพสต์หยุดอะไรพาดพิงถึงเราไหมคะ
คงไม่สามารถแสดงความเห็นไปถึงคนอื่นได้
อ่ะกำลังใจแล้วกันเป็นแววๆกำลังใจเราเยอะไหมคะหลังจากที่แบบว่ามันมีเรื่อง
แล้วแบบ ทีมทีม
มันเจอ
ราว
งานก็ยังเยอะมาก
อะไรแบบนี้เออ
จะบอกว่าอะไรอ่ะ
ทีมโยอะไรอย่างเงี้ยเออ
จะบอกว่า อันนี้อ่ะอันนี้จะดึงดราม่า <laughs> อยากขอบคุณแบบคนที่เชื่อมั่นในตัวโย มันอาจจะได้ยินได้ฟังอะไรบางอย่างมาแต่ว่าคนเหล่านั้นก็ยังเชื่อมั่นในตัวโยไม่ได้ ระแคะระคายหรือติดใจอะไร ขอบคุณคนเหล่านั้นมากๆขอบคุณ พลังเหล่านั้นมาก
ๆมันช่วยเยอะๆเลยใช่ไหม
ๆสุดๆเลยอ่ะ
กำลังใจโยตอนนี้ที่แบบว่าทำงานได้มาจากใครคะมามาจาก พลังเรา
ก็เพื่อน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 พลังดีๆรอบข้างที่ส่งกันเข้ามาให้ให้ให้มาค่ะอย่างวันนี้คนที่มางานก็ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนด้วย
มีคนแบบพร้อมเข้ามาช่วยเหลือเพื่อแก้ปัญหานี้ให้เราเยอะไหม
ก็ตลอดเวลาตั้งแต่เป็นเรื่องเป็นราวก็มีคนที่หยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้ตลอดก็ได้รับถึงมิตรภาพดีๆน้ำใจดีๆพี่ต้นหอมก็เป็นหนึ่งในนั้นก็รู้สึกขอบคุณเขามากๆ
ทีนี้เตรียม
ในวันนี้มันเสียน้ำตากับเรื่องแบบนี้ไหมโย
หรือว่ามันซึ้งใจหรือว่า
อืม เสียน้ำตาไหมหรอคะไม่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 ได้เสียน้ำตารู้สึกขอบคุณ รู้สึกอยากจะขอบคุณอย่างที่โยบอกว่าคนที่เชื่อมั่นในตัวเราขอบคุณตรงนั้นจริงๆ
มีอะไรที่ทำให้เราเสียใจไหมที่เขามองย้อนกลับไป
มีอะไรที่ทำให้เราเสียใจไหมอ่าไม่ไม่ได้เสียใจค่ะอย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปโยเชื่อว่าทุกการกระทำอ่ะไม่ว่าจะถูกดีหรือผิดทุกอย่างมันหล่อหลอมให้เป็นเราในวันนี้ ให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น
ก็แสดงว่าก็ไม่ได้คิดว่าหรือหรือรู้สึกว่าตัวเองตัดสินใจอะไรผิดใช่ไหมคะ
ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย
ทุกสิ่งที่ผิดมันก็สอนเราให้เราได้เรียนรู้ค่ะก็ขอบคุณด้วยค่ะ
อันนี้ถามถึงไปฟิตเนส
รู้สึกพี่โยรู้สึกยังไงบ้างวัน
มีมีหนุ่ม เทรนเนอร์น่ะ เขาหน้าตาดีเชีย มันมันยังไงจีบไหมหรืออะไรไหมมีคนจีบไหม
ไม่ไม่ไม่ได้จีบค่ะไม่ได้จีบเป็นเป็นเป็นเทรนเนอร์ค่ะก็รู้ว่าเขาหน้าตาดีอย่างที่บอกเมื่อกี้ไปบนทีว่าเวลาเราเห็นอะไรดีๆเลิศๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะส่งบอกเพื่อนแนะนำให้เพื่อนมาเทรนเนอร์ก็เป็นหนึ่งในสิ่งของเลิศๆคนเลิศๆที่เราแบบเราพยายามจะ push ให้พี่หอมมาแบบออกกำลังกายกลับมาดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มาสักทีก็เลยส่งคลิปเทรนเนอร์ไปก็มาเลย
เอาเหรอแล้วแล้วตรงจะมีคนจีบอะไรอย่างเงี้ย
มาเลยค่ะ ไม่มีค่ะที่พูดบนเวทีเมื่อกี้พูดเล่นนะคะ <laughs> ไม่มีค่ะไม่มีก็คิดว่า อืมเวลาส่วนใหญ่น่าจะยุ่งกับการจัดการชีวิตตัวเองยังไม่ยังไม่ได้โฟกัสเรื่องนั้นเลยนะตอนนี้ก็คือโฟกัสเรื่องงานเรื่องที่เราจะก้าวต่อไปข้างหน้ายังไงให้เรามั่นคงด้วยตัวของเราเองโฟกัสตรงนั้นมากกว่า
ทำให้แบบฟังไม่ทันแล้ว อย่างพี่หอมเขาก็ประกาศว่าอยู่ข้างเราพี่โยรู้สึกไงบ้างเพื่อนหญิงพลังหญิง
อันนี้ควรถาม
ขอบคุณนะคะคือจริงๆโยรู้จักสนิทกับพี่หอมเนี่ยได้ประมาณแบบ ปีนึงนะไม่น่าจะเกินนี้ประมาณนึงแต่โยรับรู้ได้ถึงความจริงใจความห่วงใยความหวังดีที่เขาให้เราโยสัมผัสได้ก็เขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่โยรู้สึกว่า เขาเชื่อมั่นในตัวโยโดยที่ไม่ได้ระแคะระคายหรือสงสัยอะไรเลยก็ขอบคุณพลังนั้นจากพี่หอมแล้วก็บุคคลเหล่านั้นมากๆ
พี่โยนะอันนี้ควรถามเนาะแบบเรื่องหมูกระทะน่ะ หนูไม่เคยกินหรือว่าไม่เคย
เขาบอกว่าเขาแบบอร่อยมากเลย
เออหมูกระทะมันชาวเน็ตไม่
ไม่เคยเลยเหรอสิบปีไม่เคยกินหมูกระทะเลยเหรอลูก
ไม่เอาละ
หนูว่าหนูเคยกินนะ
อ้าว
เคยเคยเคยชวนเขาไปกินหรือเปล่า
หนูหนูหนูเคยแต่เรา
หนูว่าหนูเคยกินนะคะหนูว่าหนูเคยอุ้ยไม่เอาไม่พูดหนูว่าหนูเคยกินนะ
แต่โยเกิร์ตเคยกิน
หนูว่าหนูเคยกินนะ
เอ้ย
แล้วอร่อยไหมลูก
รสชาติมันเป็นยังไงคะรสชาติมันเป็นยังไงคะ
อร่อยไหม
ก็อร่อยดีแต่ว่าอย่าลืมทานควบคู่กับวิตามินนะคะ
แต่หนูทานเยอะไม่ได้ใช่ไหมหนูเป็นนางแบบ
อย่าลืมทานหมูกระทะควบคู่กับวิตามินนะคะผิวจะได้สวย
ทานบ่อยไหมพี่โอทานบ่อยไหม
ๆวิตามินเช้าเย็นค่ะ
หมูกระทะ
แต่หมูกระทะจริงเนาะ
เคยกินค่ะ
มันแข่งมากที่มันแข่งนะที่มันแข่ง
พี่แจ๊ค
อ่ะเราเวลาแบบเราใช้ชีวิตด้วยกันอะคืออาหารที่มันเราไม่ได้แบบติดหรูทุกมื้อใช่ไหมอะไรความความหมายอะไรอย่างเงี้ย
เพราะสิ่งที่เราพูดอะมันทำให้คนมองเราว่าเราใช้ชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือยอะไร
มันมันดูแบบว่า โยนั่งกินก๋วยเตี๋ยวข้างทาง
ต้อง
แบบเนี้ยค่ะ
ไม่ได้
ไปต่างประเทศทุกเดือนทุกปีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
ชี้แจงให้ตัวเอง
โอเค <laughs> ก็ ไม่สามารถเปลี่ยนความคิดใครได้แต่อย่างที่บอกว่าทุกการกระทำที่ผ่านมามันเป็นการกระทำที่คิดร่วมกันทำสำหรับสองคนคิดคิดด้วยกันทำด้วยกันเราได้เจอได้เรียนรู้ได้เจออะไรใหม่ๆที่เป็นประสบการณ์ในชีวิตของเราทั้งสองคนเยอะมากอะไรที่เป็นประสบการณ์ดีๆโยก็อยากจะเก็บมันไว้อะไรที่ ที่พี่เคเคยทำให้โยก็ยังขอบคุณยังรู้สึกขอบคุณจนถึงทุกวันนี้
อืม
อ่า
อย่างอย่างทริปอย่างบางอันเขาก็สนุกเขาก็พาอยากพาเราไปจริงๆเราก็ไม่ได้เป็นคน request เรียกร้องอะไรไปสนุกซ้ำใช่ไหม
อย่างที่บอกค่ะเรามีความสุขร่วมกันทำอะไรเราทำด้วยกัน
เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ยืนยันว่าหมูกระทะอร่อย
มีร้านประจำไหมคะมีร้านประจำไหม
ร้านไหนหรอเราจะตามรอย
ไม่บอกเดี๋ยวร้านเต็ม
น้ำจิ้มนัวไหมน้ำจิ้ม
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ